คอนนิจิวะค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวเมือง Uji ค่ะ เมืองที่มีดีที่ชาเขียวนะคะ ที่เรากำลังเปิดอยู่นั้นให้ทายว่ามันคืออะไร ใช่ค่ะ มันคือชาเขียวนั่นเอง แต่เป็นเบียร์ชาเขียวค่ะทุกคน นี่เราตั้งใจมาทานราเมงนะคะ เราไม่ใช่สายดื่มค่ะ ไม่ใช่สายดื่มน้อยค่ะ แต่ดื่มมากไว้ก่อนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะดื่มนะคะ เราขอเปิดต่อมรับรสกันก่อนเลยค่ะ เปิดต่อมรับรสด้วยการดื่มเบียร์นั่นเอง ก่อนจะมาทานราเมงที่มีรสชาติแบบนัวๆเค็มๆนิดนึง เราก็ขอเปิดต่อมรับรสด้วยเบียร์รสชาติที่ยังไงยังไงรสชาติยังไงคำปลายชิมชิม ขมนิดนึง แต่ก็ได้แหละ ก่อนจะกินราเมงนัวๆเนาะ เราก็ต้องขมนิดนึงก่อนไหม เรื่องชิมของคนอื่นให้ไว้ใจเราเลยค่ะ ขอชิมหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเข้าร้านนะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะนำเมนูมาให้เราดูระหว่างที่รอคิวนะคะ รอคิวก็จะมีเขียนเลขให้ด้วยนะคะ ไม่ได้ดื่มแต่เบียร์นะคะ น้ำเปล่าก็ดื่มเหมือนกันค่ะ ระหว่างที่กินราเมงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่กาแฟค่ะ กาแฟวิวดีๆ มองดูวิวสิคะ วิวที่ออกไปข้างนอกอะค่ะ โอ้โห วิวดี วิวสวยมาก ผู้ชายดีมากค่ะ นี่โอปป้าของฉันเองค่ะ ฉันแต่งตั้งให้เขาเป็นโอปป้าค่ะ พี่หวี BTU นั่นเอง เราเป็นติ่ง BTS นะคะทุกคน เมนเราก็คือ VBTS นั่นเอง เราก็เลยแต่งตั้งให้สามีของเราเป็นพี่หวี BTU นะคะ ตอนนี้พี่หวีก็ขอเดินเล่นเดินย่อยเดินชิลนะคะ พี่หวีบอกว่าดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เหลือบมองไปเห็นอันนึง พี่หวีบอกว่าขอแวะนิดนึง มันคือร้านอะไร ร้านอะไร มันคือร้านเหล้าญี่ปุ่นค่ะทุกคน ขอชิมคำหนึ่ง ชิมไปเป๊กนึงค่ะ บอกว่าฮอนทอง ฮอนทอง ฮอนทอง บับบับ แล้วก็เดินต่อมานิดนึงมาเจอร้านแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ
はい、ありがとうございます。
ถ้ามาญี่ปุ่นนะคะ ต้องได้ชิมแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ มันจะหวานๆเย็นๆกรอบๆกรึบๆนะคะ ฟันโอปป้าหวีของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ พี่หวีฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกัดด้วยฟันหน้าค่ะ แล้วก็บอกว่าขอชิมคำนึงค่ะพี่หวี อร่อยเย็นสดชื่นนะคะ หลังจากนั้นก็เดินย่อยต่อค่ะ ขอมาเดินย่อยต่อนะคะ ทำประมาณแบบว่าตัวเองเป็นนางเอกซีรีส์ท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่หวีบอกว่าพี่หวี BTU บอกว่าขอด้วยขอด้วยนิดนึงนะคะ ก็เลยถ่ายพี่หวีด้วย อ๋อ พิกัดแก้วเบียร์สวยๆนะคะ คลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ อยากได้แบบไหนก็คลิกเลือกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ